ก็สวัสดีกันนะครับผู้ติดตามทุกท่าน ก็วันนี้มาอัปเดตกราฟ Bitcoin กันสักเล็กน้อยนะครับ แล้ววันนี้มีกิจกรรมมาแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ด้วยการแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟเชิงเทคนิคโดยปราศจากอคตินะครับ ก็ no hype no FOMO นะครับ มีกาวบ้างแต่ก็กาวบน Data ที่วิเคราะห์ได้นะครับ เดี๋ยวขอไปดูที่ ดี เอ็กซ์ วาย ก่อนเลยเนาะ ดี เอ็กซ์ วาย ดี เอ็กซ์ วาย จริงๆสาวกคริปโตก็คงไม่ค่อยดูแล้ว ช่วงนี้รู้แล้วแหละว่า ดี เอ็กซ์ วาย มันก็คงยังจะอย่างที่บอกนะครับ เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็ยังสู้กันอยู่แถวนี้นะครับ ยัง sideway อยู่ในตรงแถวกรอบนี้แหละ ไปสู้ หนึ่งศูนย์แปด ใหม่ ก็เด้งขึ้นเด้งลงกันอยู่แบบนี้นะครับ ตราบใดที่สถานการณ์ของตัวเลขเศรษฐกิจยังเป็นแบบนี้อยู่ อาจจะต้องดูการลดดอกของเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็พอร์ตของปีหน้าด้วยเนาะ ไปที่ บี ที ซี นะครับ บี ที ซี เนี่ย ถามกันมาเยอะจริงๆแล้วเราคุยกันหลายรอบแล้วนะครับว่าคราวที่แล้วเนาะก็ไม่อ่าเบรกตัว Head and Shoulder ไปนะครับ สี่ ชั่วโมงของ Time Frame สี่ ชั่วโมง แต่ก็ retest ลงมาถามว่า retest มันก็เหมือน retest มันก็ retest แนวเฉียงไม่ผ่านแล้วกัน ไม่อยากพูดว่าไม่ผ่าน อันนี้มันอาจจะเป็น fake down ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยนะครับ แนวรับที่มองเนี่ย ยังมองอยู่แถวๆประมาณ เก้าสิบสี่ กับ เก้าสิบสอง เนาะ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสอง เก้าสิบ นะ ที่ขีดไว้คราวที่แล้วเลยนะครับ ถ้าหลุดไปเนี่ยไปมอง แปดสิบเจ็ด นะครับ ประมาณช่วง แปดสิบเจ็ด โดยถ้าช่วงที่ แปด แปด แปดสอง ถึง เจ็ดเก้า เนี่ย ก็เป็น ซี เอ็ม อี gap เนาะนะครับ ช่วงนี้เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้คืออะไร มันก็เป็น chop zone อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นมุม sideway เล่นกันอยู่ในกรอบใหญ่ๆกรอบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดมองว่าเอออยากจะเล่น flip zone สั้น อาจจะเล่นสองโซนนะครับ โซนบนกับโซนล่างก็ได้เนาะ ถ้าอยากจะเขาจะ flip มาเล่นล่างนะครับ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ บิตคอยก็ช่วงนี้บิตคอยมันจะ sideway อย่างนี้แหละนะครับ ก็มีโอกาสย่อลงมาเนาะ ก็ส่วนตัวก็ตามจุดย่ออย่างที่บอกนะครับ ถ้าหลุด เก้าหก เก้าหก มาเนี่ยก็ เก้าสี่ เก้า อ่า เก้าสี่ เก้าสี่ แล้วก็ เก้าสอง แล้วก็ เก้าศูนย์ นั่นแหละประมาณนั้นนะ แล้วก็ไปที่ แปดเจ็ด แต่ผมไม่ซอยไม้ขนาดนั้นนะ เป็นผมผมคิดว่าจะกลับมา ถ้าเกิดจะเล่นไม้เพิ่มผมอาจจะเก็บตรงแถวๆที่กลับมาเคลียร์ liquidity gap ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ ถ้าสถานการณ์แบบนี้บิต ถ้า ถ้าเทรดอยู่นะครับ จะเห็นเลยว่าเอาคอยหลายตัวเนี่ย to the moon มากเนาะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ อ่า เพื่อนเริ่มเขียนกันเยอะแล้ว อันเนี้ยเยอะแน่นอนนะครับ เนาะ อีก อีกสองตัวที่ดูกันไว้เนี่ย ในทีมของดูตัวที่เป็นตัวของ Link นะครับ กับตัวที่เป็น อี โอ เอส เอาไว้เนาะ ก็อาจน่าจะตามๆกันไป Algo ดูแล้วไม่ทันนะครับ ไปละนะครับ ก็ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะ เป็นการวิเคราะห์ว่าเหรียญไหนน่าจะไปตาม เอ็กซ์ อาร์ พี เฉยๆ เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ ต่อไปนะครับ ขอเป็นเรื่องของทองคำเนาะ ทองคำ ก็ มีการหลุดแนวมานะครับ แล้วก็ขึ้นไป retest เหมือนกัน ขึ้นไป retest แล้วก็ น่าจะไม่ผ่านนะครับ ขึ้นไปกลับไป retest เนี่ยไม่ผ่านรอบนึง แล้วก็กลับขึ้นไปสู้ใหม่นะครับ เอ่อ ตอนที่หลุดมาเนี่ยผมมีการแบกมาตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับ ปิด week เนาะ ปิด week ปิด week นี่ถือ sell มา ถือ sell มาหลุดก็กินเต็มนะครับ แล้วก็มีการเล่นเล่นไม้ buy กันไปประมาณสัก สองหกสองเจ็ด เนาะ ไม่ได้ได้ที่หลุมเหมือนกัน ก็ buy ที่ สองหกสองเจ็ด กลับขึ้นไปเนาะ ก็ไปติดแนวต้านเดิมครับ เขตแดนผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษเนาะ ก็ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดเป็น อ่า Head and Shoulder ก็ได้ แต่มันยังไม่ชัด มันจะบอกว่าไม่ชัดมันก็ไม่ได้นะ มันก็ชัดอยู่นะ นะครับ ก็อาจจะเป็น distribution phase ก็ได้ เนาะ เออก็ต้องระวังนะครับ ราคามีโอกาสลงต่อได้ แต่ว่ายังมีตัวช่วยในเรื่องของสงครามกับการลดดอกอยู่ แต่ต้องบอกตรงๆว่าทรัมป์การที่มาขู่ตัวบริกเนี่ย ส่งผลทางอ้อมให้กับ ความรู้สึกของทองคำว่ามันไม่ควรจะ bullish ไปมากกว่านี้เหมือนกันนะครับ ก็ทองคำเนาะแนวรับแนวต้านตามเดิมครับ ยังติดแนวสำคัญที่ สี่สิบ กับ ห้าสิบสอง อยู่นะครับ ก็ยังไม่ผ่านแถมทำเป็นทรง Head and Shoulder ด้วยเนาะ อันนี้ก็ต้องระวัง นะครับสำหรับทองคำ TFex นะครับ TFex S R S ห้าสิบ ไม่น่าจะต้องพูดแล้วเลยมั้ง TFex S ห้าสิบ อ่ะ น่าจะอิ่มกันแล้วนะครับ อิ่ม อิ่ม โอ้โห สู้เว้ย มันสู้ วันนี้มันสู้ วันนี้ผมทำงานนะ ไม่ใช่ไม่ได้เทรดเลย แล้วก็หลุดมาแต่ไม่หลุดนะครับ มาโซนเนี้ย จริงๆเนี่ยโซนเนี้ยกินอิ่มเหมือนกันนะ โซนที่เป็น demand ตรงนี้เด้งครับ เด้งที่ เด้งที่ demand zone เก่านะครับ แถวๆโซนสักประมาณ เก้าหนึ่งหก นะครับ เก้าหนึ่งหก ก็มีการเด้งสู้กลับไป อันนี้ต้องลุ้นว่า retest ผ่านไหม ถ้าเกิดว่ากลับไปถึงโซนเนี้ยผมปิดหน้า sell หมดนะครับ ประมาณ เก้าสามสอง ผมปิดหน้า ปิดหน้า sell ทิ้งทั้งหมดเนาะ หุ้นไทยที่เรารักนะครับ เนาะ เปิดซะหน่อยนะครับ เปิดซะหน่อยก็ ดูกันเอาไว้ ดูกันเอาไว้ก่อนที่จะบินรอบนี้แหละนะครับ แล้วก็มีการเขียนไว้ใน Twitter ด้วยนะครับ ก็ ยู เอส ก็ทรงทำทรงเดียวคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ XRP มันเวอร์เกินนะครับ มันเวอร์เวอร์มากเลย <laughs> นะครับ ดีใจกับสาวก XRP ด้วยก็ลองดูครับ ช่วงอย่างนี้ก็จะมีเอาคอยดีดแบบนี้เป็นประจำเนาะ ยังไงก็ลองหาตัวที่น่าสนใจเล่นดูกันก็แล้วกัน นะครับ อีกเรื่องนะครับ อีกเรื่อง มีตัว นี่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอโทษนะครับ เป็นมา แนะนำนะ มาแนะนำตัวกิจกรรม Black Friday นะครับ เป็น Black Friday Carnival นะครับ เป็นเทรด เป็นเทรดกันแหละหลายกลุ่มนะครับ ก็ เป็นจับทีมเทรดเนาะ จะเทรดเดี่ยวก็ได้ เทรดกลุ่มก็ได้นะครับ แล้วก็มีรางวัลเป็น pool รวม แล้วก็รางวัลใหญ่เป็น Ferrari นะครับ เนาะ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้เราก็มีหลาย ๆ ทีมเลยนะครับ เฮฮากันอยู่ เนาะประมาณนี้ อันนี้น่าสนใจมากนะ เพราะทีมเนี่ยเป็นเล่นในกลุ่มของ SEA เท่านั้นนะครับ Southeast Asia นั้นก็เฮฮาครับ ผมก็เทรดเฮฮาจริง ๆ นะครับ <laughs> เมื่อเช้าก็ลบไปเยอะนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ดูมาจะทำงานเนาะ ให้แอดมินแบกอยู่นะครับ เฮฮาจริง ๆ ก็ใครสนใจก็ลองมาจอยทีมได้นะครับ ก็เทรดเอาสนุกนะครับ เน้นเข้าร่วมนะครับ เน้นเข้าร่วมจริงๆนะครับ ก็รางวัลมีเยอะนะครับ pool รางวัลเนี่ยยังมีเยอะยังไงลองมาจอยกันเยอะๆนะอ๋อแล้วก็ตอนที่จบห้ามติดลบนะครับ <laughs> ติดลบนี่ไม่ได้รางวัลนะ เนาะยังไงก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ กิจกรรมจาก Bitget ตัวนี้เพราะทีมเทรดเนี่ยมีแต่ Southeast Asia ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็สนุกแน่ครับ สนุกเฮฮาถือว่าเทรดไปปกติเทรดเดอร์ก็เทรดกันอยู่แล้วเนาะก็เทรดไปด้วยแล้วก็ได้รางวัลไปด้วยแบบนี้น่าจะดี นะครับ ลองดูครับ ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ